คุณเคยเห็นปูไหมครับ ปูเสฉวนนะ
ค่ะ
เขา ช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนบ้านไปตลอด
ใช่ค่ะ
เขา ไม่สามารถจบได้เลย เปลี่ยนไปตลอดชั่วอายุคน
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราให้คือเราให้ the end of life ของ ครอบครัวจริงๆทุก generation นี่คือบ้านหลังสุดท้ายของเขาครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับณัชชานะคะ และวันนี้ค่ะณัชชาจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปพบกับท่านเจ้าของโครงการ We Breathe ชัยพฤกษ์ไทรน้อยค่ะนะคะ ซึ่งเราจะไปพูดคุยกับท่านนะคะว่าโครงการ We Breathe เนี่ยนะคะเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญพบกับคุณพัชระประสิทธิ์สมหวังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีค่ะคุณพัชระนะคะ หรือว่าขออนุญาตเรียกพี่บอสนะคะ
ครับผม
วันนี้ค่ะพี่บอสคะเราได้อยู่กันที่นะคะโครงการ We Breathe นะคะชัยพฤกษ์ไทรน้อยซึ่งนะคะสวยมากๆ
ครับ
เป็นบ้านที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาออกแบบบ้านนะคะเป็นสไตล์แบบ modern tropical
ครับ
นะคะสำหรับนะคะการออกแบบบ้านหรือการสร้างบ้านนะคะการเกิดขึ้นนะคะของ We Breathe เนี่ยนะคะต้องถามเจ้าของแล้วล่ะนะคะว่าความเป็นมาเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ครับเอ่อ จริงๆเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ย ต้องบอกว่าผมเนี่ย ย้ายบ้านมาสามรอบแล้ว
อืม
ผมมีปัญหาสามที่
มีปัญหาหมดเลย
มีปัญหาหมดเลย
ค่ะ
คือสิ่งที่สามที่นี้ให้ผมไม่ได้ คือหนึ่ง security สองเนี่ย privacy
ค่ะ
สามเนี่ยสำคัญที่สุดคือผมอยู่แล้วผมไม่แฮปปี้ผมเลยบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณ
นะคะ
ไม่มีอ่ะไม่เป็นไร ผมสร้างเองก็ได้ ผมจะสร้างบ้านที่เป็น the end of life ของคนจริงๆ
สุดยอดจริงๆอะฟังแล้วขนลุกเลยค่ะคุณผู้ชมคะ คือ คือเกิดทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจาก pain point หรือ suffer point นะคะของพี่บอสของเรานั่นเองนะคะ ก็คือนะคะคือพอไปซื้อบ้านแล้วไม่ตอบโจทย์เลย เปลี่ยนกี่หลังกี่หลังก็คือไม่ตอบโจทย์เลยนะคะเลยมาสร้างเองแล้วเป็นยังไงคะพอตอนนั้นเริ่มมีโครงการว่าจะสร้างเอง
ก็สร้างเลย
สร้างเลยนะคะ ไม่คิดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ลุยเลยใช่ไหมคะ
ลุยเลย
ตอนนั้นกะไว้ไหมคะว่าเราจะสร้างแบบกี่ยูนิตนะในพื้นที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยผมว่าหมู่บ้านที่อยู่แล้ว ลูกบ้านมีความสุขอะ ผมว่า สังคมหนึ่งน่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ครัวเรือน
อืมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
จะ ใช่มันจะรู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเอง
อืมนะคะก็เลยนะคะออกแบบ We Breathe มาให้นะคะมีอยู่จำนวนยูนิตนะคะอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้
หกสิบสาม ครับ
หกสิบสาม ยูนิตนั่นเอง หกสิบสาม ครัวเรือนนะคะที่จะอยู่ที่ We Breathe ของเรานั่นเองและนะคะสำหรับนะคะโครงการ We Breathe เนี่ยนะคะพอนะคะคุณคุณบอสบอกว่านะคะเกิดจาก suffer point ของเราแล้วแหละว่าหนึ่งเลยไม่ปลอดภัยนะคะไม่มีความสุขนะคะแล้วก็ไม่ส่วนตัวเลยนะคะก็ขอสร้างเองเลยพอสร้างเองแล้วเป็นยังไงคะตรงตามจุดมุ่งหมายที่หวังไว้ไหมคะ
คือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย ถ้าพูดถึงการสร้างเนี่ย ถ้าเอา developer สิบ เจ้าเนี่ย
ค่ะ
มาแข่งกันสร้าง
ค่ะ
ใครสร้างเสร็จก่อนเนี่ย ผมได้บ๊วยเลยนะ อยากรู้ไหมทำไมผมได้บ๊วย
ทำทำไมคะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะลานจอดรถเนี่ย
ค่ะ
โครงการอื่นเนี่ย ปรับทราย
อ่า
เช้าบ่ายเทปูน
อ่าค่ะ
จบ
อ่า
ผมเนี่ย
ค่ะ
เอาเข็มเนี่ย
ค่ะ
หนาเท่านี้อ้วนเท่านี้ ไอ ยี่สิบสองเนี่ย ผมกดลงไปยี่สิบสองเมตรอะ
โอ้โหลึกมาก
ไม่รู้กี่ต้นผมจำไม่ได้
ค่ะ
ถามว่าผมจะเร็วกว่าเขาได้ไง
ใช่
และสมัยเนี้ยเขาทำเขาใช้ พี แคส
โอ้โหใช่เลยค่ะจริงค่ะ
คุณหนึ่งเดือนเนี่ยคุณสร้างได้ร้อยหลัง
ถูก
ผมยังนั่งก่ออิฐแดงอยู่เลย
ค่ะ
เราไม่ได้ก่อชั้นเดียวด้วย
ค่ะ
ผมก่อสองชั้น
เป็นแบบ double เลย
double wall แล้วถามว่าผมจะไม่กินบ๊วยได้ไง
โอ้โห แต่เป็นการกินบ๊วยที่แบบอร่อยอร่อยเลยนะคะแล้วก็คุ้มมากๆถ้าใครได้กินไปนี่คือสุดยอดจริงๆนะคะคือค่อยๆทำแต่เน้นในเรื่องคุณภาพนะเป็นต้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ มันเป็น on beam แล้วก็เป็นไซส์เดียวกับที่เราแบกบ้าน เพราะฉะนั้น ห้าสิบ ปีโครงสร้างของรถไม่มีวัน crack
สุดยอดจริงๆนะคะแล้วข้อดีที่เมื่อกี้นะคะคุณบอสบอกว่านะคะเป็นผนังแบบ double wall
ครับ
ที่มีการรวมของอิฐมวลแดงใช่ไหมคะ
อิฐแดงแล้วก็อิฐมวลเบาด้วยกัน
อ่านะคะข้อดีของเขาคืออะไรคะอันนี้
จริงๆต้องบอกว่าอย่างอิฐแดงเนี่ยเราก่อที่ห้องน้ำชั้นแรก เขาสามารถเก็บความชื้นและความคงทน
ค่ะ
แล้วเราก็มวลเบาอีกชั้นหนึ่งเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเขา
เรียกได้ว่าใส่ใจนะคะทุกรายละเอียดจริงๆนะคะในการก่อสร้างทั้งหมดนั่นเองนะคะก็คือ นึกถึงนะคะผู้อยู่จริงๆเหมือนกับว่าเราได้เป็นผู้อยู่จริงๆ
ครับ
นะคะแล้วก็อยากจะให้คนที่ได้อยู่นะคะได้ซื้อบ้าน We Breathe เนี่ยนะคะได้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองใช่ไหมคะแล้วนอกเหนือจากโครงสร้างต่างๆแล้วล่ะคะในเรื่องของคอนเซปต์ต่างๆล่ะคะที่เราอยากจะมอบให้กับนะคะคนที่เข้ามาอยู่ใน
ครับ
We Breathe นะคะ
คือจริงๆผมต้องบอกว่า หลักการทำธุรกิจผมเนี่ย
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรา อยากให้ลูกค้า
อืม
ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมอยากเซอร์ไพรส์เขา
อืมค่ะ
ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย business
อือหือนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกอยากให้ อะไรคะที่อยากให้
ยกตัวอย่างเนี่ย ไม้สักเนี่ย
ค่ะ
ไม้สักทองแท้ ผมซื้อจากอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ต้นหนึ่งราคาสูงมาก ผมถามว่ามีใครกล้าให้เหมือนผมมั่งส่วนใหญ่เนี่ยอย่างการปูพื้นนะครับเขาใช้ลามิเนต
ค่ะ
ปูเช้าเที่ยงเสร็จ
อ่า
ของผมอะแกรนิโต้เกรดส่งออกเนี่ยทั้งหลังอีกนิดเดียวผมก็ปูไปชนถนนแล้ว
คือถ้าปูบนถนนได้ก็คือทำแล้วนะจริงๆอันนี้คือคือเอ่อเพื่อนๆห้ามไว้ใช่ไหมคะ
เกือบเกือบถึงถนนแล้ว
<laughs> โอ้โห
<laughs>
เรียกได้ว่าใจมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะมีในส่วนอื่นอีกไหมคะที่เราอยากจะมอบให้เขานอกจากในส่วนของนะคะในเรื่องของแกรนิโต้ต่าง
คือต้องบอกว่าอย่างเรื่องแค่ดินเนี่ย
ๆ ค่ะ
ผมเอาหน้าดินจริงๆเนี่ย
ค่ะ
พลิกจากผืนนาเดิมขึ้นมาข้างบน
อ่า
ผมทำช้ากว่าคนอื่นสองเดือน สองเท่า แต่สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับคือไม่ไม่ว่าวันเขาจะปลูกต้นไม้อะไรเนี่ย
ค่ะ
มัน
งอกงามเสมอ
มันมันเป็นชีวิตจริงๆ
ตอนแรกเนี่ยที่ได้ที่ดินที่ตรงนี้มานะถ้าเกิดทั่วๆไปโครงการทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะถาถมไปเลย
ครับ ใช่
รีบถมแล้วก็รีบเสร็จไม่ทิ้งด้วยนะไม่พักไว้ด้วยนะคือถมถมปุ๊บสร้างเลยเอา
ครับ
precast แปะเลยนะคะแล้วก็ขายเลยนะคะคือเร็วมากแต่นะคะคุณบอสบอกว่าขอเป็นบ๊วยแต่บ๊วยที่อร่อยดีกว่านะคะให้กับทุกท่านก็คือมีการขุดนะคะเอาหน้าดินเนี่ยนะคะของผืนนาที่อุดมสมบูรณ์มากๆเนี่ยออกมาพักไว้ก่อนนะคะแล้วก็ถมนะคะเข้าไปจากนั้นเอาหน้าดินที่เราที่อุดมสมบูรณ์มากๆที่เราพักไว้เนี่ยกลับคืนไปค่ะทำให้นะคะลูกบ้านทุกหลังเลยนะคะที่อยู่ที่วีบรีตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะปลูกต้นไม้ทำผักสวนครัวต่างๆหรือว่ามีชีวิตปลูกหญ้าต่างๆเนี่ยนะคะก็คือนะคะจะมีการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็ใช้ได้จริงๆนะคะเป็นธรรมชาติจริงๆนั่นเองนี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจมากๆเลยนะคะที่คุณบอลนะคะมอบให้
ครับ ครับ
นะคะโอ้โหแค่นี้ก็ซึ้งแล้วล่ะเห็นบอกว่านะคะคอนเซปต์ของเขาเลยก็คือว่านะคะเขาเป็นการมอบนะคะลมหายใจของตัวคุณคุณบอสเองแล้วก็ตัวทีมเองเนี่ยนะคะให้กับลูกบ้านคือนะคะโครงการนี้เขาทำด้วยใจจริงๆทำด้วยลมหายใจของเขาจริงๆนะคะแล้วก็อยากให้ลูกบ้านของทุกๆท่านเนี่ยนะคะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้ไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์นั่นคืออะไรคะ
คือสิ่งที่เราให้แล้วเราทำแล้ววันหนึ่ง ถามว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยวันหนึ่งที่เขาอยู่ หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ย อันนั้นแหละคือเซอร์ไพรส์ของเราครับ
โอ้นี่แหละค่ะนะคะเป็นเซอร์ไพรส์ที่นะคะหอมหวานแล้วก็ชื่นใจที่สุดเป็นพลังนะคะให้กับทีมงานด้วยนะคะเรียกได้ว่านะคะอยากให้มี We Breathe เยอะๆนะคะทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะเพราะว่านะคะโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยค่ะอยากให้คนไทยนะคะได้อยู่จริงๆใครที่เคย
ครับ
suffer หรือว่าเจ็บปวดนะคะกับโครงการบ้านหรือว่าเป็นหนึ่งในคนที่เจ็บปวดเหมือนคุณบอสมาก่อนว่าโอ้โหอันนู้นความปลอดภัยก็ไม่ได้ความ privacy ก็ไม่ได้นะคะของต่างๆก็ไม่โอเคนะคะวันนี้ละค่ะนะคะคุณสามารถที่จะนะคะมาเขาเรียกมาจบ
ครับ
ได้ที่ที่เดียวนั่นก็คือ We Breathe ของเรานั่นเองและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นในส่วนของ business ต่างๆนั่นเองนะคะก็สุดท้ายค่ะอยากถามนิดนึงนะคะว่า ในส่วนของนะคะจุดเด่นเลยนะคะ ข้อดีนะคะของ We Breathe ของเรานะคะที่แตกต่างนะคะจากที่อื่นๆนะคะที่คุณบอสอยากจะบอกนะคะทุกท่านที่ฟังอยู่นั่นก็คืออะไรคะ
จุดเด่นของเราอ่ะ
ค่ะ
ผมว่า วิธีคิด ผมว่าการ วิธีคิดในการดีไซน์บ้านคุณเคยเห็นปูไหมครับปูเสฉวนเนี่ย
ค่ะ
เขา ช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ย เขาต้องเปลี่ยนบ้านไปตลอด
ใช่ค่ะ
เขา ไม่สามารถจบได้เลย เปลี่ยนไปตลอดชั่วอายุคน
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราให้คือเราให้ the end of life ของ ครอบครัวจริงๆ ทุกเจเนอเรชัน นี่คือบ้านหลังสุดท้ายของเขาครับ
สุดยอดจริงๆนะคะ ซึ้งกินใจนะคะถูกใจมากๆเลยทีเดียวดังนั้นค่ะนะคะ ใครที่อยากจะสัมผัสนะคะ ความเป็นธรรมชาตินะคะ ใครที่อยากจะเจอนะคะคำตอบที่ใช่นะคะของบ้านนะคะ ที่คุณกำลังตามหาอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองนะคะจะเป็นนะคะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัวของคุณที่คุณรักแล้วแล้วก็นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะที่ We Breathe นะคะชัยพฤกษ์ไทรน้อยนั่นเองค่ะนะคะสำหรับนะคะสุดท้ายนี้อยากให้นะคะคุณบอสนะคะฝากอะไรนะถึงคนที่ชมอยู่ค่ะ
ก็จริงๆตอนนี้เราก็เหลือยูนิตไม่เยอะนะครับ ถ้ายังไงอยากให้เข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันจริงหรือเปล่า นะครับเรียนเชิญนะครับ
ค่ะนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณพัชระนะคะหรือว่าคุณบอสของเรานะคะกับผู้บริหารนะคะโครงการ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
We Breathe ชัยพฤกษ์ไทรน้อยนั่นเองค่ะนะคะสำหรับท่านไหนที่นะคะกำลังมองหาบ้านดีๆอสังหาริมทรัพย์ดีๆแล้วแล้วก็นะคะเรียนเชิญกันได้เลยที่นี่กับโครงการ We Breathe ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ